ครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับต้องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาสุรินทร์กับเจ๊แดงกับเดือนสกาวเนาะครับผม ก็สิพาไปเบิ่ง ว่าเจ๊แดงสิพาไปเฮ็ดกิจกรรมอีหยังเนาะครับไปกินอีหยัง ไปหาอีหยังมาฝากท่านผู้ชมเนาะครับผมเอาเป็นว่าไปถามเพิ่นเบิ่งนำกันเนาะครับผม
6779เหมือนเดิม แต่ว่า6779
บอกอีกว่า
ก็ถามไง
ขึ้นมันหกเก้า หก หกเป็นเก้าเพิ่นว่านั่นน่ะที่ฟังบ่ชัดบ่อยู่ร้านอาหารน่ะหกหกเป็นเก้าเพิ่นว่านั่นน่ะ
บอก ค่ะ ใช่ไหม
เออหกเป็นเก้า
6กับ 9ก็ตัวเดียวกันไง
หกเป็นเก้าเพิ่นว่า
บอก
อ้าวทำไมให้69หกเป็นเก้าเพิ่นว่า
ค่ะ
มันว่า69บัดนี้ว่าไอ้ทหารได้ถามว่า แม่นั่งอยู่ไกลมันได้ยินว่าหกเป็นเก้า
อ๋อ
อืม อาจ76เอ็ด79มันอาจจะเปลี่ยนเป็น76ก็ได้
ก็เราก็ซื้อกลับหัวด้วยเนาะ
หกเป็นเก้าเพิ่นว่านั่นน่ะ
ตัวเดียวกัน
76 67 76 79 97เรารู้ว่าตอนนี้ที่กรุงเทพเนาะก็ได้ อั้นไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าดังมาจากไหนแต่ว่าหนึ่งก็ดังมาจากหวยปอเปี๊ยะ ด้วยอีก แนวทางหนึ่งเพราะว่าอาจารย์อื่นๆท่านอื่นๆก็
จากเจ๊แดงนั่นล่ะ ดังจากเจ๊แดงนั่นล่ะ
ยังไม่ได้ให้แล้วก็
คนเบิ่งหลาย
97 97ตอนนั้นที่ไปนอนที่เมื่อวันก่อนเราไปนอนที่ เอ บึงกาฬบึงหงหลงนะฮะก็ไปนอนใกล้ๆวัดปู่อือลือปรากฏว่าเดือนสกาวก็ฝันเห็นคนแก่เอา3 คนเหมือนเดิมรอบนั้นก่อนที่ถูกหวยไอ้09ก็เหมือนกัน ฝันว่าคนผู้ชายน่ะ3 คนอยู่ข้างบนแล้วก็เดินมาหาเราแล้วรอบนี้มีผู้หญิง3 คนกำลังเข็นรถเข็นซื้อของ นะฮะเข็นรถเข็นซื้อของขายของอยู่มันเอาของมาจากวัดนี่แหละเดือนสกาวก็เลย
ได้แดงมาแล้ว
เฮ้ยเดือนสกาวก็เลยเอาไปชุดหนึ่งหักลงมาแล้วเดือนสกาวเลยเอามาชุดหนึ่ง เอาไว้แล้วล่ะแล้วก็รอแนนมาเอาแนนก็ไม่มาเอาแนนก็นอนอยู่ที่โรงแรมรอแล้วก็ เพื่อนก็เลยเดือนสกาวก็เลยเอาถ้างั้นน่ะ เอาไปทั้งรถเข็นเลย
กำแพงมานี่ไหม
เพื่อนว่าเดี๋ยวยายจะมาเอา
ด่างมา
เดี๋ยวยายจะมาเอานะฮะ
แป้ง
เดี๋ยวยายจะมาเอาเนาะเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวยายจะมาเอาของ
แป้งถือก็ได้ กินข้าวก่อนค่ะ
เอารถเข็นยายคืนแต่ว่าคุณยายก็
เอากาแฟก่อน
เดินหายไปแล้วเดินสกาวก็
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไป
เอารถเข็นนะ
ติดตามเบิ่งกิจกรรมของเจ๊แดงกับเดือนสกาวเนาะครับผมมื้อนี้
เอารถเข็นน่ะมาจอดไว้ที่
เดี๋ยวที่
รถคันใหม่เดือนสกาวที่ออกมา
เฮ็ดเป็น EP ให้เบิ่งเนาะครับเนาะสิมีอยู่ EP 1 EP 2นะครับจนฮอดค่ำเนาะครับว่าเจ๊แดงกับเดือนสกาวสิพาไป
ทะเบียน 7119 ก็เลยเข็นรถออกมา
เฮ็ด กิจกรรมอีหยังเนาะครับ
ที่
ทำบุญกับ ปู หลวงพ่อล้าน
ค่ะ
หลวงพ่อล้านซื้อแบนกับนมมาให้เพิ่นน่ะ
ค่ะ
กับเพิ่นบ่อยู่
ค่ะ
บ่อยู่ก็สิฝากไว้เด้อเพิ่นอาจสิมาทันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็สิมาซื้อของมาแจกชาวบ้านผู้บ่มีผู้ยากจน
ค่ะ
มีปลากระป๋องผู้ละแพ็ค เห็นเด้นมผู้ละแพ็คแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับเนาะ
เนาะมาม่าผู้ละแพ็ค
ค่ะ
แล้วก็เงินคนละ500
ค่ะอีเพราะว่า
กับเงิน FC โอนมาประมาณ5,000 6,000นี่ล่ะโอนมาซอยกับคุณพิมพ์พ่อมเจ้าของแค่อยู่สกินก็
ค่ะ
ไอ้
โอนมา
ไอ้ผู้ทำนี่
2,000 บาท
ค่ะ
3,000 บาทครับ ไปหมอบต้องให้ครูล้านพ่อทำบุญกับครูล้านพ่อนำสวัสดีค่ะยาย
ค่ะ
จ้า
มากี่คน
สวัสดีค่ะ
ครอบครัวเดียวกันบ่หรือคนละครอบครัว
เจ
เป็นหลาน
นี่
เป็นหลานพามาบ่
หลาน จ้า
สา
ยาย
ธุค่ะ
จ้า
อายุมันคนยืนอายุจักปีแล้วค่ะ
อร่อยกี่
ร้อย
ป้าดคุณย่า 100 ปีตัวนี้
เออร้อยเท่าไหร่
เดินโอ้ย
มาก่อนแจกก้อนได้บ่
มาก่อนให้ก่อนค่ะยาย
ขอไม่ก้อนน้ำบ่
จ้ะยายซื้อว่างไหนค่ะ
จ้า
ซื้อว่างไหน
ชื่อว่างอะไร
ซื้อว่ายังไง
ชื่อบาน
บานบ่บานบ่
บาน
บาน
คุณยายบ้าน ย่าบ้าน
บ่ได้เอาสุดมาน้ำเนาะหมอแป้งเก็บ
ต้องไป
แม่น
สุดมาอย่างอยู่
ไม่ได้เก็บ
จ้า
ของจัดให้นะคะเนาะ
เอา ให้เพิ่นเลยก่อนเลยบ้านก่อนเอาก่อน นะคะเนาะ
ชุบฉันเลิกมาจันโตเดินตะปัง
ว่าจังไดนั่ง
จ้าขอ
ตั้งไง
ให้เงินลูกหลานให้ขอโชคดีเด้อ
เพิ่นให้พร สา
สา
ไป
ธุ
ธุครับ
ตรงไหนก็ให้สะดวกอย่าให้โรคอะไรติดต่อลูกหลานเลย
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
จ้า จ้า
โอ้แข็งแรงเนาะครับคุณยายเนาะ
100 ปี
ร้อย
100 ปี
อ้าวจัด
เออแต่อยู่หันขวัญยืน
ไปฟ้า
ข้าวก็คงตัวเอง มันมืดใจตา
ค่ะ คุณยาย มาเลยมาเลยมาก่อนรับก่อนเลย
จ้า
อือฮะ
ยายขอบคุณแล้ว
นั่งนั่งค่ะนั่ง
เอาเลยง่ายเอาวันตี
คุณยายกี่ปีแล้วท่านนี้น่ะ
จ้า
กี่ปีแล้วคะ
75
75คุณยายคนนี้กี่ปีแล้วคะ
ชิมแล้ว
ฮะ
ชิมแล้ว
79ป๊าด100 ปี 79 ปี
อันอยู่บนรถของห้าง อยู่บนรถท้ายรถก็มีนะสายฟ้าท้ายรถ
หน้าเอ้ยตัวหน้าม่อม
ค่ะ
เอ้ย
<laughs>
ตัวเตี้ยตัว
บ้านรับให้น้องแม่ตกเตีย
อ้าว
บ้านเหย หน้าตัวรักปลา
สุดตลาดมันคือ
โอ้ยนี่
ค่ะ
นายมนี่ตัวแทนตาสงวนดวง
จะได้
ค่ะ
ชัย
จ้ะ
โอ้ค่ะ
บ่ต้องเลี้ยงก็ได้ดอก
สวัสดีค่ะ
เลี่ยงอะไรละมันจะได้นั่น
จ้ะ
ไปก่อนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอกับข้าวก่อน
เดี๋ยว รอกับข้าวสั้น
มาม่าปลากระป๋องคนละแพ็คนมเลยยายื
ค่ะ อ ม <laughs> พาคุณยายมาสวัสดีค่ะ
แล้วก็ มาตัวแทนในนามของยาไอ้นางเฮล
คนยากคนจน
ค่ะคุณยายกี่ปีแล้วคะสวัสดีค่ะคุณยายกี่ปีแล้ว
63
63แล้วค่ะ 63แล้วนะฮะ
แป้ง
จ้าพี่นา
แป้ง ลงมาถ่ายให้ยายเนี่ย
นาเขายิงจับอันนี้
ลงมานี่ลูก
จ้าพี่นา
มาเอาบุญร่วมกันนะฮะท่านผู้ชม
ทุรี
มาเอาบุญร่วมกัน กับสายฟ้ากับเจ๊แดงกับพระหัตถ์เดือนสกาวนะฮะ
ถ่ายรูปหรือ
คุณยายคนนี้100 ปีนะฮะ
มีกำบัดแม่
แก
มี
มันเยอะหมดนะ
แล้วล่ะน้ำพริก
เยล้มเนี่ย
นั่นดิน้ำพริกนะ
มองไม่เห็นมองไม่ชัด
บรรยากาศนะฮะเนาะ
โอ้ยเจอรี่มันล่าเป็นคนนะ
เด้งเฮาไอ้เต้กระลุกเชอรี่นั่นห้วย ลูกเคยทองแล้ว
ไปแกะช่วยเนี่ย ดูดิแพ็คอะไร พระหัตถ์ไปใส่แล้วล่ะ โอเค เอามารับเลยมารับช่วยคุณยายมันหนัก
เงินใหญ่
เออ ค่ะ
สุขภาพแข็งแรง
จ้า
สุขภาพแข็งแรงทุกคนด้วยค่ะเด้อ
มาจับกล้อง น้องน้องแย่งกล้อง
เออ
เอาที่ของหนักลงนั่งไปของเบาลงเครื่องเดี๋ยวมันทับมา
ค่อยเดินนะฮะ
ทับมา
เอ็ด บ่ได้เอาสุดมานำเนาะบอกให้แป้งหามาอยู่ เอาไปรอบหน้าก็แล้วกันเสื้อผ้า ได้บุญหลายๆเด้อเจ๊แดงเด้อทุกท่านทุกคน เนาะ
บุญหลาย
FC ค่ะ
หากินรวย
สาธุ สุขภาพแข็งแรงกันเบิดเด้อคุณยายเด้อ เออ
อายุ7 ปีแล้วค่ะ
76ก็75เอา
ค่ะ
บุญกุศลไง
จ้า
นะฮะ
จ้าขอบคุณ
สาธุสาธุค่ะ75 ปีนะฮะ ได้เบี้ยยังชีพผู้เฒ่าตัวนี่นะโอ้ อันนี้หมู่บ้านหนึ่ง15 คนใช่ไหมที่ไอ้นี่เรามาคัดแต่ ไอ้ผู้สูงอายุนะฮะ
เธอบอลเธอเตียน
ปลาร้าปลาลองแก้วบอง
ปลากระป๋องในกล่องเนี่ยตั้งแต่
นะฮะ
หาคน
บรรยากาศน่า ภูมิใจมากเลยนะฮะมีแม่ดีนะฮะมีจิตใจดี
ใจดี
จิตใจดีเจ๊แดงจิตใจดีมีเมตตา ให้ทุกคน ผู้ใดบ่ดีก็ยังดีนำอยู่
จ้า
ขอให้บุญกุศลหนุนนำครอบครัวเฮามีแต่ความสุขเด้อ FC กับทั้งคือกันเด้อ
รวยรวยเด้
เนาะสาธุ
อ
คุณยายคนนี้ก็
63
63 ปีโอ้ เห็นแล้วก็ชื่นใจมีความสุขเนาะ
ชื่นใจ
แต่การได้เป็นคนให้เนาะ ไม่ใช่ว่าจะเนาะเป็นบุญใหญ่แล้วเป็นไม่อย่าว่าบุญเถอะเป็นถือว่าเป็น
นี่ในยาย จ้ะ บุญยายบุญน้อยของลูกแหละลูกมาบริจาคแหละ
ดี ดีเห็นแล้วดีแล้วภูมิใจเนาะ
จ้ะ
เราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำ
ลูกมาบริจาคคนยากคนจนผู้สูงอายุ
ค่ะ เนาะ ก็บ่ได้ว่าคนยากคนจนดอกมีนำกันเบิด
จ้ามีน้ำ
ค่ะ
แน่
ค่ะ
บริจาคผู้สูงอายุคนตาบอดคนเดินไม่ได้แล้วก็
ค่ะแม่น แม่นค่ะแม่น
ปวดขาเจ็บขาไปไหนก็ไม่ได้
ค่ะ
คนต่อไป
นี่เห็นไหมมันก็มีกำลังใจคนสูงอายุก็มีกำลังใจที่
จ้า
ยังมีคนหนึ่งขอบคุณค่ะ
นี่แหละมีกำลังใจทุกคนน่ะ
ใช่จะได้มีกำลังใจสู้แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะอยู่รออะไรเนาะ เราก็แบบค่ะเป็นมนุษย์ด้วยกันรักกันไว้
จะให้
เอานึกว่าใช่
ถูกหวยอีก
สาธุ
หลายๆจ้
สมพรปากเด้ อ
ต่อไป
า
มาเลยคุณยายเลยคุณยาย
จ้ายาย ยังอีกไหม
ว่าไงนะ
ครบหมดแล้ว เดี๋ยวรอ
ให้ถูกอีกให้มาบริจาคอีก
ค่ะได้เลยเต็มใจ เต็มใจนำเสนอเต็มใจในบุญครั้งนี้
จ้า จ้า
อบตผู้ใหญ่บ้าน
หลายบ้านหลายแสนหลายหมื่นหลายล้าน
ค่ะ
ฮะ
โอเคโอเค
จ้า
กำลังหาคนมาพระหัตถ์ก็มา
กำลังหาคนมา
อ่ะ มันมีความสุขตอนนี้แหละตรงที่เราทำแล้วก็ทำแล้วก็เราก็ทำจริงๆแล้วก็ มีความสุขในการได้ทำได้มาบุญ
บอกโมราม จังเดอร์บอ คือเกิดกันละอ่อน
ซื้อหวยไหมนี่
ไม่ได้ซื้อคืออะไรบอกยายด้วยวะ
ไม่ได้ซื้อคืออะไรบอกยายแท้ละดิ
ไม่ได้ซื้อแต่
ซื้อไหม10 บาท20 บาทได้ซื้อไหม
ซื้อเคยซื้ออยู่แต่ซื้อไม่ถูก
หรอ ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูน่ะ31น่ะ
31บ่
ตัวเดียวพอไม่ต้องซื้อเยอะ
จ้า
กับ 97
อย่าบอกคนอย่าบอกอย่าไปซื้อเด้อยาย
บ่เอาบ่หาเพิ่นได้บอกคนอื่นเพิ่นบ่ซื้อก็เรื่องของเพิ่น
จ้า
เออ
จ้า31กับ97บ่
ค่ะ ก็เจ้าก็ซื้อ5 บาทนี่แหละบ่ได้ซื้อหลายคือจังบ้านเฮาเด้อ
จ้า
แม่นบ่5 บาท10 บาท
5 บาท 10 บาทแต่ยายไม่มีเงิน
ก็เจ้าบ่ได้เล่นหลายเด้อก็เจ้าบ่เล่นการพนัน
นั่นก็เล่นน้องคนไม่ยอมที่
คือก็เจ้า
เล่นน้อง
สมัย ก็เจ้าได้10 บาทก็เอาเด้อยู่นี่ถือว่าได้หลายเลยเด้ที่ก็เจ้าถือบ่ใช่ว่านั่นได้10
ก็จะได้รบรับ
บาทก็เจ้าซื้อ5
จ้ะ
บาท10 บาทแต่ก่อนนี่ 10 บาท
ยายซื้อได้ 10 บาทยังมากก็20
ค่ะ
บาทเท่านั้นแหละแต่ซื้อก็ซื้อไม่เคยถูก
แม่นค่ะแม่น ค่ะ5 บาท10 บาทนี่เพิ่นก็ซั่วสิซื้อได้เด้ค่ะเฮานี่
ตลาดตอน
ค่ะ
เข้าอยู่กลางทางพอดีเลยเขาเจ้าเฮ็ดเป็นแพ็คจังซี่แม่ขาย
ค่ะ ค่ะ
เลยซื้อมา กับน้ำพริก
อ๋อ
กับน้ำพริก
คนกำลังเริ่มมานะฮะ
ฮอนแดน
ฮอนแดดเดินมาบ่
จ้า
โอ้ค่ะค่ะ จะถือฮอดบ่ล่ะ
เดี๋ยวรถมารับ
เดี๋ยวรถมารับรอไปรถพร้อมกัน
รถมอเตอร์ไซค์มารับ
ค่ะ
เดินถือไม่ไหวแล้ว
ของตาล้านเพิ่นไปใส่เนาะ
บ่แม่นเห็นอันที่ว่าขี่รถออกไปข้างนอกคุณบ่
อันน้ำไปเทิง
งานบ่ บ่อันนั้น FC เพิ่น มาเลยค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะโอ้ไหวไหมเนี่ยรับหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสาธุสาธุค่ะ ทางนี้เลยคุณยายทางนี้เลยเอาป่ะเจ๊แดงมาค่ะ
ทางนี้เลยค่ะคุณยาย
มาเลยเดิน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 มาเลยคุณยายเดินไม่ไหว คุณยายกี่ปีแล้วคะ จักปีแล้ว อายุประมาณจักปีแล้ว
77 ปี
โอ้อ้าวรับเบี้ยยังชีพ
ก้อนมวน
<laughs> ค่ะ รับเบี้ยคนแก่อันนี้ไม่ต้องรอเทศบาล ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอรัฐ รอรัฐรอ รอรัฐรอ นะฮะ สายฟ้าไปส่ง สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อทุกท่านทุกคนเด้อ สุขภาพแข็งแรง มีความสุขหลาย
ใช่
ๆฮะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสียแล้วค่ะมารับแล้วก็ไปได้เลย พักผ่อนได้ตามอัธยาศัย
ได้นะ
อืมนะฮะ
นั่งดีๆอ่ะได้ยาย
<laughs> อ่ะ ก้าวได้วะวบวบโอ้ คือรถได้เว้ยเฮ้ย อึ๊บงาน เฮ้ย พวกเธอ เธอมาทำอะไรที่นี่ เธอมาทำอะไรที่นี่ มาลาวันนี้หน้าเฮ็ดเป้าเว้าอยู่ ไหนไหนคนไหนหล่อ ไหนคนไหนหล่อ ไหนคนไหน ไม่หล่อหรอกแอบทำไมสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ตัวเป็นหนุ่มแล้วอายุกี่ปีแล้ว
16ครับ4ครับ
16จะไปเรียนที่ไหนอันนี้เท่าไหร่ น็อตจักปีแล้ว
รูปหล่อ
14ป่ะ
สวัสดีย่าหน่อยครับ สวัสดีครับ
เรียนที่ไหนมาเนี่ย
เรียบสังกา
สังขะในเมืองเลยบ่
น้ำเภอครับ
อำเภออยู่จังหวัดไหนแล้วเอ้ยไม่ใช่ อยู่ไอ้นี่มอไหนแล้ว
บอกคุยกับย่า
ม.2 อันนี้มอไหน
ปวช1ครับ
ปาด
หักคือเก่าเด้อ
คิดถึงเลยคิดถึงเลยคิดฮอดวะ
เก่า
คิดถึงไหม คิดถึงเหมือนกันป้าโตเป็นหนุ่มแล้ว
หักยาแน่ หักยาแน่
<laughs>
หักยาแน่ยาคิดน้ำอยู่
หักกันเด้อคิดฮอดกันเด้อลูกหลาน
ยาแน่
หน้าไปทำอะไรมาหน้าทาครีมเหรอ
น้ำอยู่
ทาครีมอยู่เหรอ
ยาคิดน้ำตลอด
บ้าทาครีมวะซะตัวเป็นหนุ่มแล้วปวชกับมสอง
หน่อยบ่ไปหายายากับบ่ว่าดอก ได้ลูกได้เมียยังไปยายังไป
เฮ้ยจะไปยังไงก็ไปรวดเนาะนัด นะฮะ เอา มาคุณยายมาเก้มา อ่ะตามกันมาเลยท่านผู้ชม เปิดให้พี่แป้งเปิดให้ เปิดไม่ได้ก็รอก่อน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มามามา ยายมา
อบตแดนบอก
อบต
แล้วเพิ่นมาเอา
อยู่งานแต่งอยู่
ค่ะ คุณยายกี่ปีแล้ว
อายุงานให้
อายุ
อายุงาน
68
อายุ
68อ่ะ
มันกว่าดี
บุญครับบุญครั้งนี้
ก็ได้บุญนะผมเนาะ
ทำให้คนเขาก็ได้เห็นเร็วเนาะเห็นหนึ่งสิแล้วมีความสุขปลื้มปิติ นะฮะสาธุ นี่ทำบุญเขาก็ได้เห็น อ๋อถึงแดด
ของครัวผมเนาะ จัดไว้ครับผม5ชุดครับผมเนาะ เรียกว่า ทางอบตครับผมส่วนแรกดีมาก
ได้ล่ะมีให้อบต
ครับ
มาจากสวนให้อบต ให้ละอองคนละชุด
โอ้มาจากสวนค่ะแม่งานเยอะ
บุญโชคดีน้ำกันครับท่านผู้ชมนี่ก็มีอย่างไรดอกปลื้มปิติยินดี
ให้ออง ให้อองไปไหนจะรีบไปไหน โทรหาไม่ติด
ยางมา
ไปโยนน้ำกรดด้วยแม่ งานเยอะนะ
ผมก็วิ่งไปโยนเหมือนกันยังไม่เสร็จเลย
ขอบคุณค่ะ
เยอะ
น้ำตาก็อยู่บ่
6 7 ชุด
แจกไปแล้วครับผม
ฝากนุ่มกับแดงไปให้เพื่อน
เหลืออยู่7ชุดครับผม
ว่างอยู่นุ่ม
ทางอบตมาแจกแล้วซื้อมากเป็น10
ขอตัวลาไปกันเจอกันไม่ในคลิปหน้า
ที่เหลือนี่ไว้ให้ไอ้อบตหรือละออง
ให้
เอาไปให้
ครับผม
ทุกคนมีความสุขความเจริญนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ
ผม
แจกให้มันเลย
อ๋อ
เสียง
ครับผมสำหรับคลิปนี้สายฟ้าพารวยกัน
คนติดเตียงก็มีเนาะ
แถม เพิ่มมันเหลือ
ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะครับผมขอบคุณครับ